สิขอเลี้ยงซอย แม่แต่ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะของอายนั่นนะแก้มขาวจูพูดเฮ็ดจังได้วัดน้องที่น้องบ่เบิ่งกันนะ มันหาใจน้องนี่ละบ่าว ใจกับอายน้องสิเป็นอัญญาอย่าเสียเวลาอายจะมาเป็นหอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ ลูกหญิงสายน้องขอเลี้ยงซอย ขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วยนะคะ จบให้ได้กระมังค่ะวันนี้ ขอบคุณหลายๆนะคะ
รางวัลนี้ออกมาแล้วครับรางวัลนี้ออกมาแล้วที่มันชิคนิกครับที่มันชิคนิกออกมาแล้วครับ
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่าฮักเขาต้องจบ เมื่อผัวน้องมาพบความสัวที่เขาได้ทำ รีสอร์ทจะรู้เป็นไป พอน้องกับอายต้องตายจะใช้กรรม ยอมรับทุกการกระทำและจำนนต่อหลักฐาน ย้อนความมีแหง บ่แบ่งและปราณีไผ มีผัวก็ยังสัวได้ จังได้ ก็ดีบ่ทาน แต่ย้อนนางเงาแต่เทิงว่าเขา มีใจต้องการ จึงเกิดความสงสัย และลาไปฟ้าก็เห็น สีลิเวนจังใดน้อแม่โอ้สีลิเฟอร์จังใดน้อแม่หัวโตกันเป็นแท้แท้เพิ่นมาลูเอาเรื่องเฮา อุกเอาเสือเจ้าสิเฮ็ดจังใดบาปบุญอยู่ก่อนใดสั่งไว้แน่นอนดี แค่โตไปตีตอนแม่พา เขาสิฆ่าเขาทิมแม่นอันสอ เหตุผลฟังบอกคืนดอกรับรองจังใดน้องก็ยอมทุกประการทันใดผัวก็พังประตูห้อง เอาปืนจ้องขมับน่าสงสารถามว่าสู้เอากันโดนไฟความสัมพันธ์ น้องเล็กกันหายใจตอบไปว่า ถ้าไอ้นี่เป็นสามีพี่น้องโอ้ถ้าไอ้นี่เป็นผัวพี่น้องคงสิบ่พอ คงสิดอกแน่นอน ลองคิดย้อนว่าไอ้พบพี่ยังเบิ่งหน้าดูแลลูกเมียที่บ่อายมันใจหายเฮ็ดเดียวบ่ได้คงสิบ่น้องพี่บ่ว่าเริ่มแต่น้อยเห็นไอ้นั่งที่ทนอยู่ดังคนใดน้องลองขอชีวิต อย่าเห็นเลยนะคนนี้ ผัวมาผัวมาบ่ดีแล้วที่ได้มีแนวแข็งแรงกันเสียที ผัวมาผัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเฮามันยากอีหลี กันน้องมันเที่ยวน้องมันชั่วมันบ่ดี เล่นเพิ่นมาพี่อย่าไปเฮ็ดเขา ว่าขาน้องนี่อย่าไปเฮ็ดเขา เอาตู้เข้าไปบังกระสุนของพี่โอ้ยเอาตู้เข้าไปบังกระสุนของพี่ให้มีสติการคิดให้มันจบแล้วยอมรับเจ้าผิดแล้วที่ทำไปน้องผิดตั้งแต่คนชาย ขอบใจเหลือน้องคนแพ้ ขอบคุณมากค่ะ
อ่าช่วงบ่ายแล้วครับเออช่วงบ่ายหลังจากรับประทานอาหารมาแล้ว รางวัลใหญ่ออกมาแล้วครับที่น้ำปิกนิก มีตุ๊กตามี ออกมาแล้วครับเอารถปิกอัพมาใส่ไปเลยครับรถมอเตอร์ไซค์ใส่ไปก็ได้ครับรางวัลใหญ่เริ่มออกแล้วครับ มาเด้อครับเด้อพ่อพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานชมงาน พระไก่ศรีไหนาคของเขาครับ หลังจาก ชมผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับ ก็ให้หมาล่วงไห้ครับล่วงไห้รางวัลใหญ่กำลังสิออกแล้วครับช่วงบ่ายครับ